เหตุการณ์ป่วนบ้านหนองจานอีกครั้ง ชาวกัมพูชากว่า ห้าสิบ คนรวมตัวกดดันทหารไทย สระแก้ว เจ็ด กันยายน ชาวกัมพูชากว่า ห้าสิบ คนรวมตัวท่ามกลางสายฝนกดดันทหารไทยเกณฑ์เด็ก ผู้หญิงเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานสร้างเพิงพักชั่วคราวใกล้แนวชายแดน โดยชาวกัมพูชากว่า ห้าสิบ คนรวมตัวท่ามกลางสายฝนกดดันทหารไทย โดยเกณฑ์เด็ก และผู้หญิงเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานใกล้หลักเขต สี่สิบหก ตอนนนหมักหมุน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วทั้งสร้างเพิงพักชั่วคราวบริเวณใกล้แนวชายแดนสถานการณ์โดยรวมยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่ปรากฏเหตุการณ์ความวุ่นวายหรือ การกระทบกระทั่งแต่อย่างใดส่วนบริเวณจุดตรวจ สี่สิบ บ้านหนองจานผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโคกสูงได้จัดกำลังตำรวจเข้าดูแลพื้นที่รักษาความปลอดภัยช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกามีกลุ่มมวลชนเดินทางเข้ามาในพื้นที่ประมาณ ยี่สิบ คนเหตุการณ์ทั่วไปยังปกติแต่เราต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปว่าจะมีการพัฒนาไปอย่างไรและจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชาในระยะยาวหรือไม่ But here's where it gets controversial ควรจะมีการจัดการกับปัญหานี้อย่างไรและใครที่ควรจะมีบทบาทหลักในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ and this is the part most people miss การแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ด้วยตัวคนเดียวแต่ต้องมีการร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรวมถึงการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่ด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างความเข้าใจและความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่เหล่านี้ปัญหานี้เป็นปัญหาที่ซับซ้อนและต้องมีการวิเคราะห์อย่างรอบคอบและการหาวิธีแก้ไขที่เหมาะสมที่สุดสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแต่เราต้องไม่ลืมว่าการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่สามารถทำได้ในชั่วข้ามคืนแต่ต้องมีการวางแผน และดำเนินการอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนในระยะยาวและเราก็ต้องไม่ลืมว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ ดังนั้นเราควรจะหาวิธีในการสร้างความเข้าใจและความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่เหล่านี้ให้กับประชาชนในพื้นที่และให้พวกเขามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างเต็มที่